สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาทดสอบรถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ การใช้งานของครั้งนี้เราทดลองใช้ไอ้เจ้าน้ำมัน อ่า อี ยี่สิบ นะครับน้ำมัน อี ยี่สิบ รถลองดูซิว่าน้ำมัน อี ยี่สิบ เต็มถังนะครับตอนนี้ผมเติม หกร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเดี๋ยวดูซิว่า ถังนี้ผมจะทำได้ หกร้อยสามสิบสาม จริงไหม จากที่ระบบของเครื่องยนต์ได้ออกแบบมา สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาทดสอบรถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับไม่มีแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ไม่มีมอเตอร์เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ การใช้งานของครั้งนี้เราทดลองใช้ไอ้เจ้าน้ำมัน อ่า อี ยี่สิบ นะครับน้ำมัน อี ยี่สิบ รถของผมตอนนี้ใช้ไปประมาณแปดร้อยกว่ากิโลตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะสภาพเครื่องยังฟิตๆอยู่ ลองดูซิว่าน้ำมัน อี ยี่สิบ เต็มถังนะครับตอนนี้ผมเติมมาเต็มถังเลย นะครับ ระบบสะท้อนแสง อ่า ในระบบนี้ มันบอกเอาไว้ว่า จะวิ่งได้ถึงหกร้อยสามสิบสามกิโลเมตรเลยนะ หกร้อยสามสิบสามกิโลเมตรเดี๋ยวดูซิว่า ถังนี้ผมจะทำได้หกร้อยสามสิบสามจริงไหม จากที่ระบบของ เครื่องยนต์ได้ออกแบบมาคำนวณเอาไว้ว่าน้ำมันในในถังจะวิ่งได้ระยะขนาดนี้ดูซิว่าจะใช้ได้งานจริงไหมแล้วลองเฉลี่ยน้ำมัน อ่า อี ยี่สิบ จะ สิ้นเปลือง สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ ประหยัดอยู่ประมาณ สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรนะจากการเติมน้ำมันมาวิ่งมาสักห้ากิโลแล้ววิ่งมาสักห้ากิโลแล้วเนี่ย กี่กิโลนะเจ็ดกิโลกว่าแล้วใช่ไหม จอด้านล่างวิ่งมาเจ็ดกิโลกว่าแล้ว ไม่รู้ภาพชัดไหมผม ถ่ายมือเดียวด้วย อ่าเดี๋ยวรอดู น้ำมันครึ่งถังได้เท่าไหร่น้ำมันหมดถัง วิ่งได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายวีดีโอไปช่วงๆให้ดูนะครับโอเค อันนี้เป็นรายการที่ผมเติม อี ยี่สิบ เข้าไป ก็จะมี มองไม่เห็นหน้าจออ่ะ <coughs> จำนวนสี่สิบกว่าลิตร แต่ใน ในข้อมูลบอกเราเติมได้ทั้งหมดสี่สิบห้าลิตรหรือไงเนี่ยแต่เติมไปสี่สิบกว่าลิตรแสดงว่าเหลืออีกห้าลิตร สี่สิบจุดกว่าลิตรละ ไหนข้อมูลอยู่ไหน ลิตรละ สามสิบจุดแปดเก้า ลิตรละ สามสิบจุดแปดเก้า เติมไปสี่สิบกว่าลิตร E ยี่สิบ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ผมใช้ น้ำมันไปประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่ได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เดี๋ยวภาพไม่ชัดเอามานี่ ได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ระยะทางที่เครื่องบอกว่าสามารถวิ่งได้อีกประมาณ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบหก รวมแล้วก็ได้ประมาณ ห้าร้อย กว่ากิโล ห้าร้อย กว่ากิโล เดี๋ยวดูซิว่าถ้าหมดถัง ถ้าหมดถังน้ำมัน อี ยี่สิบ จะไปถึงไหน ตอนนี้ใช้มาแล้วครึ่งหนึ่งครับ ก็ใช้ชีวิตทั่วไป ค่อนข้างขับเร็ว ค่อนข้างซิ่ง ค่อนข้างขับเร็ว ค่อนข้างซิ่ง เจอปัญหารถติด นะทั้งรถติด ทั้งซิ่ง ออกตัว ช่วงรถติดออกตัวให้มันตามตามแถวเข้าไปอะนะ ก็ค่อนข้างที่จะเหยียบเยอะอยู่นะ เหยียบเยอะอยู่ ก็ได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ปริมาณน้ำมันก็ยุบลงไปเยอะเลยครับ ตอนนี้น่าจะยุบไปสัก อ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ยุบไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะทางที่ได้ก็คือ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร สามร้อยห้าสิบห้า ระยะทางที่เหลือที่ อ่า ระบบคำนวณเอาไว้ก็เหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็รวมแล้วน่าจะได้สัก สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลเมตร ได้ ห้าร้อย จากระบบที่คำนวณไว้ตอนแรก หกร้อยสามสิบ ไม่ได้จริงนะ ไม่ได้จริงตามที่ อ่า ระบบคำนวณนะ จากที่ผมมองดูนะ นาทีนี้นะครับ ส่วนใหญ่การขับรถของผมก็เจอปัญหารถติด เจอ เอ่อ รถ อ่า วิ่งเข้าซอย ซอยบ้านผมก็ลึกอยู่นะ ประมาณ หกเจ็ด กิโล วิ่งช้าๆ ต่อแต่ต่อแต่เช้าๆ รถติดมาส่งภรรยาทำงาน อืม ก็ ผมว่าใช้ชีวิตรถติดเยอะ แล้วรถติดมันต้องออกตัว ค่อนข้างที่จะพุ่งนิดนึง พุ่งนิดนึงเพื่อให้ตาม ตามแถวตามคิวก็ทันนะครับ เราก็จะมี ค่อนข้างจะเกือบเกือบจะคิกดาวอยู่หลายๆครั้งเลยล่ะ เพราะว่าบางครั้งมันต้องพุ่งขึ้นสะพาน เพื่อให้พ้นข้ามเลนเขาหลายๆเลนนะ ตรงข้ามพระปิ่นสามเนี่ย ออกจากซอยวัดหลังบางขึ้นมาเนี่ยต้องพุ่งค่อนข้างจะพอสมควร ก็ค่อนข้างจะใช้เชื้อเพลิงค่อนข้างเยอะนะครับ สรุปว่าค่อนข้างกิน ค่อนข้างกิน แล้วก็ระบบคำนวณแล้ว ไม่ได้อย่างที่ระบบคำนวณเอาไว้นะครับ ที่ระบบคำนวณไว้น่าจะวิ่งระยะทางยาวต่อเนื่องยาวไปเลยนะ ต่อเนื่องยาว อย่างนั้นน่าจะได้ตามที่ระบบคำนวณ แต่ถ้าหากว่าใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราเจอ การใช้ในตัวเมืองบ้างวิ่งทางยาวๆบางทีผมก็นำความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็มีครับอ่าแล้วก็วิ่งรถติดๆก็มีนะครับก็อารมณ์แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันคนชานเมืองคนชานเมืองนนทบุรีอำเภอบางใหญ่นะครับ วิ่งมาที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน วิ่งไปวิ่งมาเช้าเย็นเช้ารอบเย็นรอบนึงนะครับก็เจอสภาวะรถติดพอสมควร อ่ะเดี๋ยวดูต่อไปจนหมดถัง น้ำมัน อี ยี่สิบ กับรถ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ใช้เชื้อเพลิงหนึ่งถัง กับ น้ำมัน อี ยี่สิบ จะ วิ่งระยะทางได้เท่าไหร่นะครับในการใช้งานจริงติดตามกันต่อไป อันนี้เป็นภาพของ เรือนไมล์รถ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร อัตราความเร็วตอนนี้ หกสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงแล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เป็นไงครับ ไม่อยากจะบอกว่าข้างหลังมันทุกถังน้ำแข็งด้วยนะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เป็นไง นี่ผลแห่งการใช้ Cruise Control Cruise Control นี่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันประหยัดน้ำมันอะ ลงไปที่ แปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อื้อหือ เห็นอย่างนี้นี่ใครซื้อไฮบริดมีหนาวมีหนาว ไฮบริดได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรของเราเบนซินล้วน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า จะขึ้น ยี่สิบสอง แล้ว ได้ ยี่สิบสองจุดสาม ไง อัตราสิ้นเปลือง ไม่ต้องซื้อแล้วไฮบริด อ่าอันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ ของผมก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณสัก อ่า ใช้คำว่าอะไรเท่าไหร่วะประมาณไหนดี อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อยู่ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร สี่ร้อยสี่สิบ แล้วยังเหลือ การคำนวณวิ่งได้อีก แปดสิบสาม แปดสิบสาม กิโล น่าจะได้ ห้าร้อย กว่า น่าจะได้ห้าร้อยกว่าเดี๋ยว อันนี้ก็รายงานความคืบหน้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอดูจนสุดท้าย ไฟโชว์ดูที่ไฟโชว์น้ำมัน อี ยี่สิบ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อ่ารุ่น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport เนี่ยจะได้สักกี่กิโลเมตร แต่ถ้าได้ห้าร้อยนี่ก็ถือว่าอืมใช้ได้อยู่ไม่ขี้เหร่ ถ้าได้ห้าร้อยกิโลไม่ขี้เหร่อัตราเร่งก็ ลองลองกับ น้ำมัน น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยผมใช้มา ก็โอเคดีกว่านะผม ก็ให้ความสำคัญว่าดีกว่าแต่ก็การใช้น้ำมัน E E ยี่สิบ นี่ไม่ได้ขี้เหร่นะ ผมว่าเหยียบก็พุ่งอยู่แต่พุ่ง อึดใจนึงแต่ก็ไม่ได้ช้าจน ไม่ได้ช้าจน อืดยืดยาดอะไรนะไม่ได้ช้าจนอืดยืดยาด ผมว่าก็ยอมรับได้อยู่กับความอืดอืดกว่ากัน อ่า ถ้าผมว่าต้องเป็นแบบคนขับแบบ ชำนาญมากๆจึงจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างน้ำมัน อี ยี่สิบ กับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ต้องมีความชำนาญเยอะพอสมควรแหละจึงจะได้เห็นความแตกต่างแต่ถ้าอย่างมือใหม่หัดขับหรือว่าคนขับรถใหม่ๆอะไรพวกนี้ก็ผมว่าไม่เห็นความแตกต่างหรอกไม่เห็น เหยียบก็พุ่งอยู่เหมือนเดิมในลักษณะของเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ว่ามันจะพุ่ง พุ่งในอารมณ์ที่โหแม่งโคตรทะยานกับพุ่ง พุ่งไปตามเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมันก็แตกต่างกันนิดนึงนิดนึง แต่ถ้ามองถึงความประหยัดแล้วผมว่าก็คุ้มค่าอยู่ นะคุ้มค่าอยู่จนตั้งแต่คนที่เท้าหนักต้องการอัตราเร่ง ตอบสนองทันใจตลอดเวลาในการใช้งานก็ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับแต่ถ้าใครอ่าไม่ต้องการเร่งอะไรมากมายขนาดนั้นก็ อี ยี่สิบ ผมว่า เพียงพอต่อการใช้งาน เหลือเฟือผมใช้คำว่าเหลือเฟือดีกว่าเหลือเฟือจากการใช้งานด้วยลักษณะพฤติกรรมการขับรถแบบทั่วๆไปนะทั่วๆไป เว้นแต่คนต้องการความ เร่งรีบความกระฉับกระเฉงของรถตลอดเวลาในการใช้คันเร่งนะครับก็ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าผมว่าน่าจะเหมาะแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเนี่ยราคามันต่างกันนิดเดียวเองนิดเดียวผมว่าเพิ่มตังเอาเป็นโซฮอล์เก้าสิบห้าถ้าใครอยากจะเติมเก้าสิบเอ็ดอะนะเก้าสิบเอ็ดขอขอข้ามไปเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเลยถ้าใครคิดว่าจะเติมเก้าสิบห้าถือว่าดีครับดี แต่ถ้าใครเติม อี ยี่สิบ ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ได้ดีเลิศไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ดีเลิศแต่ถ้าดีเลิศต้องแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อ่ะเดี๋ยวดู ท้ายสุดจะได้เท่าไหร่ท้ายสุดจะได้เท่าไหร่ครับผม อ่าแล้วแล้วก็หมดถังครับตอนนี้ขึ้นสัญญาณเตือนแล้วนี่สัญญาณเตือน น้ำมันผมเหลือน้อยแล้วภาพไม่ชัดอึ๊บโฟกัสใหม่อึ๊บ โฟกัสไม่ชัดเลย อ่า ตรงนี้ ตอนนี้รถผมก็วิ่งอยู่ที่ โฟกัสด้านด้านนี้ได้ไหม อึ๊บ ห้าร้อยกิโลเมตรพอดีเป๊ะๆ ก็แก๊สโซฮอล์ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ อ่า น้ำมันเบนซิน อี ยี่สิบ สำหรับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ เครื่องที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งถังวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ตอนนี้น้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าปั๊มเติม เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่า อ่า เติมแล้วเนี่ย จะต้องเสียเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในในหน้าจอเนี่ย หน้าจอเขายังบอกอยู่ว่าเรายังวิ่งได้อีก สิบสอง กิโลเมตรนะ ก็น่าจะได้ ห้าร้อย แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่เจอปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมัน อ่า ดูซิว่า สิ้นเปลืองไปทั้งหมดกี่ลิตร แล้วเดี๋ยวผมจะลองคำนวณดูว่า ห้าร้อย กิโล ของ อี ยี่สิบ เนี่ย ตั้งแต่ตอนต้นคลิปของผมเนี่ย เฉลี่ยแล้วกิโลเมตรละกี่บาท แล้วหนึ่งลิตรวิ่งได้กี่กิโล เดี๋ยวผมไปคำนวณให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อน นี่ครับ เติมแล้วเต็มถังเลย เต็มถังเลยครับ ก็หมดไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ได้น้ำมัน สี่สิบ ลิตร ได้น้ำมัน สี่สิบจุดสามแปด ลิตร เดี๋ยวผมเอาบิลมาให้ดูแล้วผมจะไปคำนวณอีกทีหนึ่งว่า จะต้อง คำนวณดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรได้เท่าไหร่